สวัสดีครับผมกบ Finish Car นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า e ปี สองพันสิบหก นะครับ เราขอเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูสีรอบคันนะครับ สีบรอนซ์เงินรอบคันสว่างสวยมากนะครับคันนี้ นะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าโคมไฟฮาโลเจนนะครับ แล้วก็กันชนหน้าก็มีช่องไว้เพิ่มเติมไฟตัดหมอก แล้วก็มีแถบคาดสีดำนะครับ ใต้กันชนนะครับ มาดูที่ล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ สิบห้า นะครับ สเปคยางที่ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ปีผลิตยางอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็ยังได้ใช้กันอีกยาวๆนะครับ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยนะครับ นี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ด กิโลนะครับ ณ วันที่เรารีวิวกันนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ มีไฟสองแผนที่นะครับ ด้านบน อ๋อ ตัวม่านบันแดดมีที่มีกระจกแต่งหน้าด้วยนะครับ นะครับ ตัว E โอเค เรามาดูกันที่ภายในนะครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ สว่างขาวสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านบนเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีแถบเมทัลลิกสีเงินนะครับ ตัวหน้าจอวิทยุจะ built-in มาเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ก็จะได้เป็นวิทยุแบบธรรมดา แล้วก็ตัวแอร์ก็เป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับผม มี manual mode นะครับ D mode ส่วนเบาะแถวสองนะครับ ก็เป็นกำมะหยี่ทั้งคันนะครับ หลังคาตัวฝ้าก็เป็นกำมะหยี่สวยเลยนะครับ ภายในดูสะอาดมากนะครับอันนี้ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ อ่า หนึ่งจุดนะครับ ให้คนนั่งด้านหลังนะครับ มีหัวพนักพิงหมอนนะครับ สามตำแหน่งนะครับ โดยรวมแล้วอันนี้รถสวยนะครับ สภาพดูดีมาก เรามาดูฝากระโปรงท้ายกันก่อน ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะครับ ก็จะมีตัวอักษรตัว E อยู่ด้านฝากระโปรงท้ายนะครับ ด้านหลังสวยนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะนะครับ สวยมากนะครับ พวกตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรก็เดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อยางอะไหล่กัน นี่นะครับ ล้อยางอะไหล่ห้องเก็บล้อยางอะไหล่ใหม่มากเลยนะครับ สวยนะครับ โอเค หลังนี่ถือว่าสวยมากนะครับ ไม่มีชนแล้วก็ไม่มีจูบมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์เงียบนะครับ แล้วก็นิ่งนะครับ ห้องพวกคานพวกคานหน้านะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ยังใหม่สวยอยู่เลยนะครับ รถก็ไม่มีชนเหมือนกันนะครับ พวก น็อตด้านหน้านะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ฝากระโปรงก็ ไม่เคยทำสีนะครับ สวยเลยครับ Vios คันนี้ โอเคนะครับ เราก็รีวิว Toyota Vios 1.5 e ปี สองพันสิบหก คันนี้กันแล้วนะครับ เราขอเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผมกบ Finish Car ยินดีต้อนรับทุกสายนะครับ โอเค งั้นวันนี้ลากันไปก่อนครับ